ช่องลวครทองทวสวัสดีครับคิมนี้เป็นเอาทางหุ้นสามรัฐของเจฟองเบียวันที่14พฤศจิกายน2568แนวทางหุ้นสามรัฐคืนนี้วิ่งรูด9เจาะ92 93 94เม็ดเดียว90ชุด3ตัว890 192 และห้าชอบเลขตัวไหนยอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยเจฟฟองเบียเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังๆ,งๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรักังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ